โอเคเริ่มจากยูยอมเลยนะครับ อ่ะอันนี้ต้องฟังดีๆครับมันยากครับผม
루티어티삭
한 번 더, 한 번 더, 한 번 더.
Sorry, sorry. 루트어티삭.
뭐죠?
라트어티스.
ฟังรู้เรื่องไหมครับ ฟังรู้เรื่องไหมครับ รู้เรื่องนะอ่าโอเค คนต่อไป พี่จูเนียร์ครับผม โอ้다들 잘해야 된다.
แบบหลัก
Listen carefully.
โอเค
I got seven. ทำมีเซ็กซี่
뭐죠?
ทำไมเซ็กซี่
คนต่อไปนะครับนี่คนนี้ครับพี่มาร์คของเรามาโอเคพูดสิ
เป็นไฟกับมัน
한 번 더, 한 번 더. ฟังฟังดีนะครับผม
เป็นเป็นไฟกึ่งกันมัน เป็นไฟกับมันเป็นไฟกับมัน
พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
เป็นไฟกับมัน เป็นไฟกับมัน
อ่าทุกคนแปลว่าอะไรครับ โอเค
เป็นแฟนกันไหม
อ่า อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไร
อะไรอะไร
เจออะไร
เจอเป็นของไทย เจอเป็นของไทย ใจเป็นของเธอ ดูกันไป โอเคครับ คนต่อมาพี่เจมี่ โอเคฟังดีๆนะครับ อันนี้เด็ด
เธอชอบทาน
뭐 알아들었어요.
เธอชอบทาน
ฟังรู้เรื่องไหมครับ
ฉันชอบเธอ
ไม่รู้เรื่อง 뭐 알아들어요. เธอชอบฉัน ฉันชอบเธอนะครับผมอ่า โอเค มาจิมาครับเฮ้ยยังไม่มาจิมายังไม่ใช่คนสุดท้ายครับผมพี่แจ็คสันครับ
Oh my goodness.
โอเคครับ
ไลโอดัฟ
พี่ดิ
Sorry ครับ One more time. Action.
Action.
Lay all Dove. Love all day.
โอเคครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับผม
โอเคโอเคครับ
พี่ยองเจครับ
อ่าครับ
ของพี่ยองเจนี่จะยากที่สุดนะครับผม เพราะเขาพูดไทยชัดที่สุดนะครับ
โอเคครับได้หาหัวใจ
뭐, 뭐죠?
ตามหาหัวใจ
โอเคครับ
근데 우리 여기서 끝나면 안 되죠?
ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้เรายังไม่เสร็จกันนะครับ
ใส่ชุดนี้แล้วจะเข้าไปมันก็เสียดายใช่ไหมครับ
네, 우리 아니 그쵸? 그리고 우리 노래 한 곡 더 부를까?
당 연하 죠.
เพลงอีกเพลงหนึ่งดีไหมครับ
ใส่ชุดนี้ร้องอีกเพลงหนึ่งดีไหมครับ